สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าโทรศัพท์มือถือ vivo นะครับเป็น vivo V40 เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะมาลองกล้องกันนะครับ vivo V40 นะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดกล้องกันนะครับ คุณผู้ชมดูนะครับกล้อง โทรศัพท์มือถือผมมันไม่โฟกัสนี่ครับกล้อง อันนี้เป็นกล้องนะครับตัวนี้กี่ล้านนะครับตัวนี้
50 ล้านพิกเซลครับ
กล้อง50ล้านพิกเซลแล้วเลนส์อะไรนะครับเนี่ย
จะเป็นเลนส์ ZEISS ครับผม
เลนส์ ZEISS นะครับไหนลองวิดีโอนี้ถ่ายได้ ความละเอียดเท่าไหร่ครับวิดีโอ
ตัวนี้จะเป็นสูงสุด 4K นะครับ
โอ้ ได้ 4K เลยตัวนี้สูงสุดได้ 4K นะครับตัวนี้ ผมมาทดสอบนะครับเป็นศูนย์ vivo เลยป่ะครับเนี่ย
แมนครับผม
ศูนย์ vivo ห้างเซ็นทรัลอุบลราชธานีครับพี่น้องครับ ไหนมาดูสเปคดูนะครับสเปคลองกดสเปคดูหน่อยครับสเปคดูสเปคของเจ้าตัวนี้หน่อย V40 เนาะตัวนี้
ใช่ครับ
สเปคนะครับแรม8แรม8บวก 8ใช่ไหมครับ
แต่ เฉพาะตัวโชว์นะที่เป็น8บวก8ถ้าเป็นตัวสินค้าขายจะมีเริ่มต้นแรม12เลยครับผม
อ๋อแรม 12เลย
จะมีเฉพาะแรม12 ขาย
โอ้ V40 นี่แรม12 เลย
ใช่ครับ
แล้วรอมเท่าไหร่ครับรอม
รอมเริ่มต้น256ครับผมแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัว512
512ตัวนี้แล้ว
ครับ
2.63 นี่คืออะไรครับตัวนี้
2.63 จะเป็นความเร็ว CPU ครับ
อ๋อความเร็วของ CPU นะครับ
ใช่ครับเป็น Snapdragon 7 Gen 3
Gen 3 นะครับโอ้
ใช่ครับ Android ที่ให้มาเป็น Android 14 ก็คือใหม่ล่าสุดใช่ครับ
Android 14เลย ใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ครับ
กล้องนี้ใสปิ๊งเลยนะครับดูคุณผู้ชมดูกล้องนะครับ กล้องนี้ใสปิ๊งเลยนะครับ วิดีโอนี้ให้มา 4K นะครับวิดีโอให้
ใช่
4K ครับ นี่คือ vivo V40 5G นะครับคุณผู้ชมครับ ก็สวยงามแล้วก็กล้องสวยมากๆครับตัวนี้